สวัสดีค่ะ พบกับพี่เพิร์ล ALLO นะคะ กับรายการเรียนต่อต่างประเทศ วันนี้มาพบกับหัวข้อที่ว่า ไปเรียนที่ออสเตรเลียต้องเตรียมอะไรไปบ้าง มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกสำคัญที่สุดเลยก็คือพาสปอร์ตนะคะ ตัวนี้คือห้ามลืมเลย เพราะว่าไม่มีเนี่ยออกนอกประเทศไม่ได้นะคะอ่ะอย่าลืมเตรียม ซี โอ อี Grant Letter ไปให้พร้อมนะคะ เผื่อไปเปิดธนาคารที่ออสเตรเลียเนี่ย ก็จะได้เปิดได้เลยนะคะปริ้นไปเลยนะคะ โอเค ต่อมาเนี่ยก็คือพี่เพร์ลส่วนใหญ่ก็จะคำนึงถึงเรื่องแบบว่า ความอุ่นของเรานะคะ เพราะว่าออสเตรเลียแต่ละเมืองเนี่ยเขาคือความหนาวเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะคะ โดยเฉพาะถ้าไปรัฐวิกตอเรียหรือนิวเซาท์เวลส์หรือแทสมาเนียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะหนาวมากเลยในช่วงของหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีโอกาสได้ไปแบบโซนแบบภูเขาอย่างเงี้ย เราต้องเตรียมไปค่อนข้างที่จะหนานิดนึงนะคะ ก็อ่ะมาดูกันว่าควรเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ แต่ถ้าเราเรียนในเมืองเนี่ยก็คืออ่ะแน่นอน jumper ตัวเดียวอยู่นะคะ ก็คือเป็นตัวที่เป็นแจ็คเก็ต คนออสเตรเลียคือชอบใส่แจ็คเก็ตมากไม่รู้เป็นอะไรนะคะ คือเขาจะแต่งตัวค่อนข้างที่จะแบบมีความ street ไม่ได้แบบโอเวอร์โค้ทจ๋าขนาดนั้นนะคะ แต่ก็มีนะ มีคนแต่งโอเวอร์โค้ทเหมือนกัน แต่ว่าแล้วแต่เมืองนะคะ ถ้าเพิร์ธเนี่ยจะไม่มีคนแต่งโอเวอร์โค้ทเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามาโซนเมลเบิร์นซิดนีย์ก็จะมีบ้างนะคะ เออ ก็ตามสะดวกเลย เน้นเป็นว่าคือถ้าหนาวอ่ะ คือเราต้องเน้นให้มันอุ่นหน่อยนะคะ ก็ควรที่จะมีเสื้อตัวในนะคะ ที่เป็น Heattech เออ Heattech เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามห้างนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกตั้งแต่ Ultra Light Ultra Warm ก็คือแบบบางหน่อยแบบที่มันอุ่นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเนี้ยสามารถเลือกได้ตามอัธยาศัยเลยนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นเอาเสื้อตัวนอกไปด้วยนะคะ ที่มันสามารถกันลมได้ระดับหนึ่งนะคะ กันลมกันฝนเนาะ เพราะว่าเสื้อถ้าเสื้อหนาวถ้าเปียกอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะทรมาน เพราะว่ามันจะหนาวมาก คือพี่กลัวพวกเราเป็นหวัดเนี่ยแหละ เออ ก็ประมาณนี้ แนะนำว่าควรมีพวกแบบกระป๋องกระเป๋าในแจ็คเก็ตด้วยนะคะ เราจะได้แบบเก็บของหรือว่าเก็บโทรศัพท์เก็บกล้องอะไรอย่างเงี้ย เออ เผื่อเราแบบถ่าย vlog นะ เสร็จปุ๊บเนี่ย ตอนกลางคืนนะคะ บางทีมันหนาวมากเลย ก็แนะนำว่าควรที่จะมี หมวก นะคะ แล้วก็ผ้าพันคอนะคะ เราควรที่จะเตรียมไปให้พร้อม คืออย่างน้อยคอเราอุ่นนะคะ มันก็จะทำให้เราไม่ได้เป็นหวัดนะคะ คือตรงเนี้ยไม่ควรที่จะแบบ หนาวเกินเลย เราควรที่จะทำให้ร่างกายเราอบอุ่นตลอดเวลานะคะ อืม มีอะไรที่แบบ มีอะไรเพิ่มเติมอ่ะถ้าสมมติว่าใครที่ไปโซนที่เป็นโซนแบบ หิมะนิดนึงอ่ะเออพี่เพิร์ลแนะนำว่าจำเป็นที่จะต้องมีอ่ะหมวกหนึ่งเนาะปิดหูเพราะว่าพอหูเย็นเนี่ยมันจะหนาวมากอย่างถ้าใครไปโซน เมลเบิร์นอย่างเงี้ยไปพวก Great Ocean Road ก็ได้หรือว่าไปเอ่อไป ไปภูเขาที่มีหิมะอะค่ะเออก็แนะนำว่าควรที่จะมีถุงมือไปด้วยนะคะถุงมือ กันหนาวเนาะคือควรที่จะเป็นถุงมือที่กันน้ำได้หรือว่าถ้ายิ่งดีเนี่ยก็คือให้แตะมือถือได้เราจะได้สามารถเล่นมือถือได้ด้วยนะคะเออ ไม่ควรใช้ถุงมือไหมพรมนะคะเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ ไม่กันน้ำแล้วก็หิมะเปียกมันจะทำให้ชื้นได้ควรเลือกเป็นถุงมือที่สามารถกันน้ำได้นะคะอืมประมาณนี้แล้วก็ใครที่เอ่อ จะไปเล่นสกีอย่างเงี้ยค่ะแนะนำถุงเท้า ถุงเท้าเนี่ยก็ควรที่จะเป็นแบบถุงเท้าวูนะคะมันจะมีให้เลือกว่าเออวูกี่เปอร์เซ็นต์หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเอาไปได้เลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนาะพี่เพิร์ล รองเท้าคือรองเท้าเนี่ยสำคัญมากๆเดี๋ยวพี่เพิร์ลไปหยิบเอามาให้ดู ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ชึบ นี่นะคะ คือรองเท้าเนี่ยคือถ้าเราจะลุยหิมะเนี่ยก็แนะนำเป็นหุ้มข้อประมาณนี้นะคะนี่ไม่ได้มีคนสปอนเซอร์นะคะก็เอออันเนี้ย อันนี้มันหุ้มข้อนะคะคือมันจะเป็นหุ้มข้อแล้วก็ให้เลือกแบบที่มันกันหิมะได้นะคะก็คือเอ่อไม่ได้เปียกจนมันชื้นจนแบบความเย็นมันเข้าถึงเท้าเรานะคะแล้วก็พื้นรองเท้าเนี่ยแนะนำว่า ควรที่จะมีดอกเยอะๆแบบนี้นะคะเพื่อที่จะทำให้เราไม่ลื่นนึกถึงตอนที่เราไป เล่นไอซ์สเก็ตอะค่ะมันก็จะมีความลื่นเนาะในบางจุดของเมือง <laughs> ตอนที่มันแบบหิมะตกเยอะๆนะคะก็แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วออสเตรเลียหิมะไม่ค่อยตกนะคะถ้าเป็นในเมือง จะตกตรงตามภูเขามากกว่านะคะอันนี้คือโซนที่เพออยู่นะคะคือถ้าข้อมูลตรงไหนผิดไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่า เราก็อยู่แบบไม่กี่เมืองนะโอเค ก็แล้วก็มีอะไรที่ควรที่จะต้องเอาไปนะคะ ยารักษาโรคยารักษาโรคเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยาแก้หวัดแก้ไข้นะคะคือยาสามัญประจำบ้านที่เรากินอยู่ปัจจุบันนะคะ ตัวเนี้ยจะเป็น อะไรก็แล้วแต่เราเอาไปให้ครบเลยนะคะ แต่ว่าอย่าลืม declare ด้วยนะ คือจริงๆ ยาสามัญนะคะ ไม่ได้จำเป็นต้อง declare นะ แต่ถ้าถ้าเราแบบไม่แน่ใจอะค่ะ พี่เพร์ลแนะนำว่าให้ติ๊ก yes ไปก่อน แล้วก็ไปบอกเขาว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ ประมาณนี้ก็ขอให้โชคดีนะคะ Safe flight to Australia ค่ะ แล้วพบกันที่ออสเตรเลีย